สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับ เอาช้างเข้าหลัก ให้แม่บ้านเอาเข้าหลักครับ เขาจะดูแลได้ไหม ครับ เอาแม่ใหญ่อำไพเข้าหลักตอนเย็น ให้แม่บ้านเป็นคนจับเองครับ โอ้ ล็อกพุ้น ล็อกพุ้น เออ แหละ ดึงให้มันสุดแน่โซ่นั่น โซ่เห็นมันงอบ่นั่น